ก่อนจะเริ่มคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้ description ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วมาเติมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง znesX นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ เจ็ดสองเก้า นะ ผมก็จะมาอัปเดตครบรอบ หนึ่ง เดือนในเซิร์ฟ เจ็ดสองเก้า นะ หลังจากที่เรากลับมาเล่นนะ ตอนนี้ก็พลังก็ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านนะ เวลก็ใกล้จะ แปดสิบ แล้ว คิดว่าคืนนี้ก็น่าจะ แปดสิบ ได้นะ ขาดอีกประมาณพันกว่าๆนะครับ ก็ก่อนอื่นไปอัปเดตอันดับพลังก่อนนะ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ ที่สองก็เป็นน้องเลนนะ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ที่สามก็เป็นม้าอ้วน อันนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อมานะครับ แต่ว่าคนเล่นคนเดิมนะ ที่สี่ก็เป็นน้องต้นนะครับ ที่ห้าก็เป็นโล้นเหมือนเดิมนะ ในท็อปสิบก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ผ่านด่านเราก็อยู่ที่หนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้เวลไวสุดนะครับ ตัวละครสุดแกร่งก็เป็นกาโร่เรานะ ห้าล้านสามนะครับ กิลก็ที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูยอดเติมกันนะ ก่อนจะพาไปดูใน ไอ ดี นะว่าทำอะไรไปบ้างนะ ตอนนี้ยอดเติมก็ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย แบงค์แล้วนะครับ ก็ไปคิดกันเองนะว่าเท่าไหร่แล้ว ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมพาไปดูในเฮาส์ก่อนนะ แล้วก็จะไล่ออกมาครับ ฝึกฝนตอนนี้เราก็อัพใกล้เต็มหมดแล้วนะ อันนี้มีเต็มไปสองแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นต้น แปดสิบเก้า แล้วก็สุดยอด เก้าสิบเอ็ด นะครับ ขั้นพิเศษก็ แปดสิบเก้า ละ เหลือมาไล่เก็บอีกนิดๆหน่อยๆนะ ก็น่าจะเต็มละ ห้องวิจัยตอนนี้ก็บวกพลังอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนนะ ส่วนมากก็จะเป็นเวลสามนะครับ นี่นะ แล้วก็มีเวลสองแซมๆมานะครับ หลักๆ เอ่อ วัสดุวิจัยที่อัพไม่พอนะครับ ไอ้นี่นะไม่พอนะครับ ช่วงนี้ขาดแคลนนะ เพราะว่าเรามาเล่นใหม่นะ ของมันไม่เหลือนะ ฟาร์มไม่ทันนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูตัวละครนะ ตรงนี้ก็ตัวละครสุดแกร่งเราก็เป็นกาโร่นะครับ พลังเยอะสุดนะ พาร์ทหนึ่งนะ เพราะว่าทำได้แค่นี้นะ อันนี้เราได้มาจากกิจกรรมนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่สี่ล้านห้านะ เลือดก็ เอ้ย พลังโจมตีที่สี่แสนห้า เลือดก็สี่ล้านห้านะครับ พลังห้าล้านสามนะครับ ปลดขีดก็สี่ดาวนะครับ แล้วก็สามดาวม่วงนะ ทักษะผมก็เปิดหมดแล้วนะ แล้วก็อัดแผ่นให้แน่นๆนะ แต่ว่าทักษะยังฟาร์มไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าปล่องม่วงไม่พอนะ ไอเทมเฉพาะก็แค่สองดาวนะแต่เฉพาะสี่ดาวนะ จริงๆทำห้าดาวได้นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ รอมานะ มันเปลืองไอ้นี่นะครับ ต้องไปอัพอย่างอื่นก่อนนะ แล้วก็กาโร่เดี๋ยวก็ใช้ได้แค่ถึงเดือนหน้านะ ก็น่าจะทำแค่นี้นะครับ ของก็จะเป็นโจมตี เอ้ย เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ล้วนนะครับ กางเกงยังหาไม่ได้นะ การ buff ก็มีแค่นี้นะ ก็น่าจะใส่แค่นี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไม่ได้ใช้ละ ตัวต่อมาก็เป็น เกโร part สองครับ ก็เป็นห้าดาวเหลืองละ สามดาวม่วงนะครับ โจมตีอยู่ที่ สี่แสนหก นะ เลือด สามล้านสี่เหมือนกันนะ ประมาณ สามล้านสี่ล้านนะ แต่ละตัวนะครับ ทักษะก็เหลืออีกช่องหนึ่งนะ ยังไม่ได้ปลดนะครับ น่าจะแค่นี้นะ ส่วนมากเกโรก็เอามายืนเฉยๆนะครับ ให้มีคอเฉยๆนะ หลังๆก็ไม่มีบทอะไรนะครับ ก็จะเป็น ไอเทมเฉพาะสามดาวนะ แล้วก็เป็นตาเฉพาะสี่ดาวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ ใส่มั่วๆนะครับ เท่าที่มีนะ โจมตีผสมกับเลือดนะครับ เดี๋ยว สุดท้ายก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นเลือดหมดนะ ตอนนี้ผมแค่รอของกันนะ ยังไม่มีของนะครับ ที่จะยัดเลือดให้มันนะ การ buff ก็ เป็นสองแผ่นนะ ที่เป็นโจมตีนะ แล้วก็ดาวหนึ่งดาวกับสองดาวนะ ส่วนตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่าเราขาด ทรัพยากรนะครับ แทบไม่ได้ทำเลยนะ ตรงการ buff นะ ผมแทบไม่ได้สุ่มอะไรเลยนะ ตัวต่อมาก็จะเป็นโซนิก part สองนะครับ ก็พลังโจมตี สี่แสนหก นะ เลือดแค่ สองล้านห้า นะครับ ความเร็ว หกร้อย นะ ยี่สิบ ไอเทมเฉพาะสองดาวต่อเฉพาะ เอ้ย ไอเทมเฉพาะสามดาวต่อเฉพาะก็สามดาวนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น ความเร็วนะ เน้นแค่ความเร็วนะครับ ส่วนข้างบนผมก็ไม่ได้สนใจนะ ขอแค่มีความเร็วก็ยัดๆมานะครับ การ buff ก็มีโบนัส speed หนึ่งแถวนะ ก็ทำแค่นี้ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะ แล้วก็อันนี้ก็ ทำไปแค่ไม่กี่คลิกนะ อัพไว้หนึ่งดาวทั้งคู่นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเจนอส part หนึ่งนะครับ ไอเทมเฉพาะสองดาวต่อเฉพาะสามดาวนะ แล้วก็ของก็จะเป็นโจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ล้วนนะ การ buff ก็มีแค่ สีทองมีแค่อันเดียวนะครับ โจมตีนะ แล้วก็ ยังไม่ได้ทำการ์ดนะ ได้โบนัสต่อสู้มาแถวหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ แค่อัพดาวไว้นะ อันนี้ก็ป้องกันล้วนๆนะ แล้วก็พ้นต้านทานนะครับ เดี๋ยว มีการ์ดทองผมค่อยมาทำนะ พลังโจมตีก็ประมาณ ห้าแสนหนึ่ง นะ เลือดก็สองล้านนะ ตอนนี้ก็ยังเป็น part หนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอ เปิดลูกแก้วได้อีกลูกหนึ่งนะ ก็น่าจะทำได้ละ part สองนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปค่อยมาเปิดต่อนะ สำหรับยูนอสเอ้ย เจนอส part สองนะครับ อาจจะมาเอาพร้อมอาวุธอีกทีนะ วันสองวันนะครับ โกเกสึก็ยังแค่ part หนึ่งนะ เพราะว่า ช่วงต้นเกมเอามาแบกนะครับ ตัวมันมีน้อยนะ ก็เอามาก่อนนะ ไม่ได้ปั้นอะไรมากนะ ไอเทมเฉพาะสองแล้วก็ตาเฉพาะสองนะอุปกรณ์ก็ แค่ใส่ๆให้มันครบนะ การ buff ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ถ้าซื้อเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะ ใส่ๆให้ครบนะ แล้วก็ตาเฉพาะสองไอเทมเฉพาะก็สองนะ ดาวก็ไม่ได้ทำนะ อันนี้ก็ทำแค่แค่สามดาวแล้วก็หนึ่งดาวม่วงนะ ก็ไอดี ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะ ทั้งหมดนะ หลักๆผมใช้แค่สี่ตัวนี้นะ ที่เป็นตัวหลัก เดี๋ยวผมพาไป สู้ในลานประลองดูนะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปสู้ในเขตอะไรที่สิ้นสุดด้วยนะ เดี๋ยวก็จะตีน้องเลนเหมือนเดิมนะ เพราะว่าที่สู้กันสนุกสุดก็มีแค่น้องเลนครับ แล้วก็เดี๋ยวตีที่สามให้ดูอีกคนนึงนะ โอ้ เขาไม่ได้ใส่ทีมเต็มนะคนนี้ เดี๋ยวตีแค่น้องเลนพอแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวไปสู้ใน ไรที่สิ้นสุดต่อนะ ก็จะเป็นโซนิกเราเปิดก่อนเหมือนเดิมนะ อันนี้ที่ผมชนะเพราะว่าเปิดก่อนนะ หลักๆนะ ผมลองถอดโซนิกออกแล้วก็ลองตีก็ก็แพ้นะ เปิดก่อนมันก็โกงทุก meta อยู่แล้วนะ คาโร่เราก็เปิดก่อนครับ ร้อยห้าสิบล้านนะหลับไปหนึ่งตัว แล้วก็เจนอสเราต่อยต่อ แปดสิบหกนะ แล้วก็หลับไปอีกสองนะ เหลือสามตัวครับ ก็เกโลต่อนะ เขาไม่มีตัวบล็อกความเร็วนะ เพราะว่าโซนิกตายไปก่อนนะ เจนอสน้องเลนก็เตะมา เก้าสิบสาม ล้านเลยนะ แต่ว่าเหมือนจะแรงแค่ตัวเดียวนะ กาโร่ ต่อยไม่ค่อยเข้านะ เพราะว่าเขาเอาของออกหมดแล้วนะ มันเอาไปให้ ทุย เอาไปใส่ให้เจนอสแทนนะ ต่อยมาแค่เท่าไหร่ ล้านหกหรือเปล่า ผมก็ดูไม่ชัด น่าจะใช่นะ มาครับ turn สอง ค่ายกลสังหารไป หกแสนนะ แล้วก็สนามแรงบิดตั้ม กาโร่เราต่อ ตูม เก้าล้านห้านะ กิโลก็ติดโล่ไป เจนอสเตะต่อ สามสิบเก้าล้านนะ เกโลไปสวรรค์นะ เจนอสเขาก็เลือดเหลือแค่หลอดเดียวแล้วนะ หลอดฟ้านะ กาโร่นี่ก็คือ ติดอมตะนะ กว่าจะตายก็ไปตาย turn เจ็ดเลยนะ ตีธรรมดานะ ไม่มีลูกไฟนะ เพราะว่าโดนตัดนะ ปาดไม่เข้านะ เจ็ดแสนเก้า แล้วก็ กลยุทธ์ออกนะ ไล่ไปอีกทีนึง คอมโบสายฟ้าแลบ ปับปับปับ ตูม สิบเก้าล้าน เจนอสก็น่าจะตายนะ ยังนะ ติดโล่อีกนะ เกโรเราซ้ำไปครับ ดูนี่จะได้ออก skill ไหม ตูม ยังมีโล่อีกนะ โล่เยอะจัดๆ โล่ประมาณ สองสาม รอบนะ ก็เตะมา ยี่สิบเก้า ล้านนะ เจนอสเราก็จะตายแล้วนะตอนนี้ แต่ว่ากาโร่ไม่มี พลังงานนะ ไม่มีลูกไฟนะ โซนิกปาต่อ สี่ล้านนะ ก็เราก็ไล่โจมตีนะ มา turn สี่ เจนอสก็น่าจะตายนะตอนนี้ ถูกเรียบร้อยครับ โอเค ก็ยังชนะอยู่นะ เดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันนะ เจนอสเราก็ตายนะ หลักๆชนะเพราะว่ากาโร่ได้ออกก่อนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูสุดเขตไร้ที่สุดนะ ดูก่อนนะว่ามีใครที่มันสู้แล้วสูสีหน่อย เท่าที่ผมดูเหมือนจะไม่มีนะ ก็มีคนนี้นะตอนนี้ เจ็ดล้านนะเยอะสุดละ ที่เหลือก็ไปอยู่กลุ่มอื่นนะ แต่ลองตีคนนี้ให้ดูนะ เซิร์ฟ เจ็ดสองแปด นะ เปิดก่อนเราเซิร์ฟหนึ่งนะ ก็จะเป็นโซนิกเราเปิดก่อนเหมือนเดิมนะใครก็สังหารไปครับ ปั๊บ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  ไปเองหกล้านนับหลับไปหนึ่ง แล้วก็มาละเจนอส ตูม สี่ร้อยเก้าสิบหกล้านนะ หายเบิด ก็กาโร่เจอกาโร่นะ <laughs> กดข้ามเลยแล้วกันนะ หายไวเกินนะ เพราะว่าพลังมันห่างกันนะ ที่สู้ตอนนี้มันสุดก็น่าจะมีน้องเลนนะ คนอื่นมันยังห่างอยู่นะ อาจจะต้องรอรวมเซิร์ฟเพิ่มขึ้นนะ เหมือนให้เจอเซิร์ฟไกลๆขึ้นนะ ให้มันกว้างกว่านี้นะ ตอนนี้ยังเจออยู่แค่ สี่ห้า เซิร์ฟนะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ